นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องอีกแล้ว วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับสิ่งมีชีวิตประหลาดอีกหนึ่งตัว ซึ่งวันนี้มันมีนามว่า The Sewer Monster ปีศาจในท่อระบายน้ำ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้นะครับ มีลักษณะคล้ายกับโครงกระดูก มีใบหน้าคล้ายกับมนุษย์มากๆ ส่วนท้ายของลำตัวมันเนี่ยยังไม่มีใครทราบนะครับว่ามันมีลักษณะอย่างไร จากสื่อที่น่าสนใจและน่าเชื่อถือได้อย่าง The Fandom Trevor Henderson International Fandom.com นั้น เขาระบุไว้ว่าตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตโครงกระดูกคล้ายกับมนุษย์อย่างมากนะครับ ซึ่งมันคลานด้วยมือของมัน แม้จะมีรูปร่างคล้ายกับโครงกระดูก แต่ก็ยังมีโครงสร้างของมนุษย์ที่ค่อนข้างใหญ่ หรือว่าเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างตัวใหญ่นั่นเอง ใบหน้าของมันคล้ายกับใบหน้าของมนุษย์ที่ดูบิดเบี้ยว อ้าปากกว้าง ไม่มีรูจมูกและเบ้าตา และเขาบอกอีกว่าเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั้น ไม่สามารถขยับใบหน้าของมันได้ เนื่องจากกลายเป็นปูนหรือสิ่งที่แข็งไปแล้ว และเขาก็บอกว่ามันเนี่ยจะมีผิวหนังบางๆที่สกปรกมาก จะมีสีเหลืองอมเขียวหน่อยๆ เนื่องจากมันเนี่ยอาศัยอยู่ในที่สกปรก นั่นก็คือท่อระบายน้ำที่สกปรกนั่นเอง และเขาก็บอกว่าแขนขวาและครึ่งล่างของสิ่งมีชีวิตตัวนี้นั้น ไม่สามารถมองเห็นได้ในภาพนี้ จึงเป็นไปได้ว่ามันไม่มีแขนขาและก็ท่อนล่าง หรือว่าถ้ามีมันอาจจะเป็นการกลายพันธุ์ เพื่อให้ปรับตัวให้เข้ากับท่อระบายน้ำ สิ่งมีชีวิตนี้อาจจะมีหางหรือครีบก็เป็นได้ และผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิ่งมีชีวิตประหลาดนะครับ เขาบอกว่าในภาพนี้เนี่ยเราสามารถได้เห็นว่ามันเนี่ยกำลังคลานออกมาจากท่อระบายน้ำได้ ซึ่งเขาก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้อาจจะมีพฤติกรรมที่คล้ายกับจระเข้ซึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้ในน้ำและก็ในบก และเขาบอกว่ามันอาจจะไม่มีอันตราย เพราะว่าในภาพนี้ไม่มีฟันให้เราได้เห็นเลย แต่บางข้อสันนิษฐานนะครับก็บอกว่ามันอาจจะมีอันตรายก็ได้ ด้วยลำตัวขนาดใหญ่ของมัน มันอาจจะใช้ลำตัวของมันเนี่ยกดเหยื่อให้จมน้ำหรือว่าบดขยี้เหยื่อก็ได้ ตรงนี้ก็ยังเป็นสมมุติฐานที่กำลังคุยกันและวิเคราะห์กันอยู่นะครับ และเขาบอกกันอีกว่ามันอาจจะเป็นมนุษย์ที่กลายพันธุ์หรือกลายร่างโดยไม่ทราบสาเหตุ อาจมาจากการที่ติดเชื้อไวรัส หรือเชื้อราหรือสารเคมีอันตรายบางชนิด ก่อให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ ก็เป็นได้นะครับ แน่นอนครับว่าสิ่งพวกนี้นะครับ ยังไม่มีใครได้รู้ ยังไม่มีใครได้สัมผัสเกี่ยวกับมันจริงๆ เป็นเพียงการพูดคุยและวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ แต่ก็ยังมีคนเจอและมีคนเจอประสบการณ์ที่ว่าได้เจอมันตัวเป็นๆอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับได้เกิดขึ้นในประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นประเทศที่เรียกได้ว่าใหญ่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งก็จะมีสัตว์หลากหลายชนิดอยู่ ได้มีหญิงคนนึงนะครับ ได้ออกมาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็นคนเคยพบเจอมันนะครับในปี 2018 เขานะครับได้บอกว่าเขาเนี่ยได้เดินอยู่ในชุมชนหรือในบ้านแถวๆบ้านของเขา และอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ มาจากท่อระบายน้ำหน้าบ้านของเขา เขาจึงรีบวิ่งไปดูนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าเป็นเด็ก หรือว่ามีคนแก่เนี่ยตกลงไปในท่อระบายน้ำ เมื่อเขาไปถึงนะครับ เขามองเข้าไปในท่อระบายน้ำเนี่ย เขาเห็นเพียงแค่น้ำนะครับที่สั่นไหว เขานะครับเลยตะโกนลงไปในท่อว่าอย่าขยับนะ อยู่นิ่งๆ อย่าเดินไปมั่ว เดี๋ยวจะหลง หลังจากนั้นนะครับ เขาจึงได้โยนเชือกพร้อมกับบันไดนะครับลงไปเพื่อที่จะลงไปดูว่าข้างล่างนั้นมีใครติดอยู่หรือเปล่า เขาลงไปแล้ว เขาพบเพียงแต่ความมืดและก็ความเงียบ แต่อยู่ดีๆนะครับ เขาก็ถูกอะไรบางอย่างนะครับ กระแทกเข้าจากข้างหลังอย่างจัง เขาจึงล้มลงไป เมื่อเขามองกลับมา เขาบอกว่าเขาเจอชายที่มีรูปร่างขนาดใหญ่ แต่ตัวทั้งตัวเนี่ยเป็นโครงกระดูก หลังจากนั้นเขาก็หนีขึ้นมาข้างบน ก่อนที่เสียงนั้นจะหายไป อันนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ของหญิงคนหนึ่งนะครับ ที่อ้างว่าได้เจอสิ่งมีชีวิตตัวนี้ แสดงว่านะครับถ้าเรื่องเล่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริง แสดงว่ามันสามารถหลอกล่อให้เหยื่อนะครับ ลงไปในท่อระบายน้ำได้อีกด้วย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้า ถ้ามีเสียงหรือคำพูดที่ติดขัดประการใดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย เพราะว่าช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยแล้วผมก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับ เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ